สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BabyBam Channel วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เราก็จะไปดูพลุที่เอเชียทีคนะคะ แล้วก็จะไปเข้าดาวที่นั่นด้วย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เจริญกรุงนะคะ ก็จะหาอะไรกินก่อน เพราะว่าอีกตั้งนานเนาะกว่าจะเที่ยงคืน
เออ
อืม ใช่ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็ไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะไปทำอะไรยังไงอย่างไรบ้าง ไป
โอเค
ไปกันเลย
let's go ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาอะไรกิน ซึ่งเสียงรถแม่งดังมากไอ้เหี้ย
แม่งโคตรดังเลยว้ายเราพูดเสียงดังๆทุกคน
โอ้ยโอ้ยตกใจ เออ
เมื่อกี้แม่งตกใจเลยรถเมล์บีบแตร
เออ งั้นก็เดี๋ยวถ้าเสียงดังเดี๋ยวเราลองอัดเสียงดูก่อน นี่นะครับแบมกับรองเท้าคู่ใหม่
มันลื่นนะทุกคน
เออเชือกรองเท้าแม่งลื่นเว้ย
ใช่ เพราะว่าแบบหรือว่าเราเพิ่งซื้อใหม่วะ มันก็เลยแบบ
ไม่รู้ไม่รู้
การใช้งานมันยังใหม่ไปหน่อย
ก็คู่เนี้ยตอนแรกอ่ะจะเซอร์ไพรส์แต่ว่าก็ไม่ได้เพราะว่าที่จริงอยากได้อีกแบบหนึ่งแต่ว่าแม่งมีอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่ ก็เลยได้แบบนี้ ก็เลยกลายเป็นแม่สาวชุดดำ
เออแม่สาวชุดดำไปแล้วเดี๋ยวหมวกดำด้วยแม่งไอ้เหี้ยกระเป๋าก็ดำ
เป๋าก็ดำทุกอย่างดำไปหมดเลย เออ
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังจะไป หาซื้อรองเท้าให้แบมนะครับ ซึ่งผมบอกว่าผมไปห้องน้ำแล้ว กำลังออกมาหาร้านรองเท้า เดี๋ยวมาดูว่า จะมีไหม แบบที่อยากได้ ไอ้ร้านเนี้ยมันเป็นร้านรองเท้าที่แบมแล้วก็ผมด้วยนะอยากได้มากเลย มันอยู่แถวแถว อาสยามนะครับอยู่ตรงลีโด แต่ว่าจำไม่ได้แล้วตอนนั้นมา อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวขอเข้าไปหาก่อนนะครับ อืม ถึงลีโดแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาแล้วทุกคน ก็หาร้านอยู่แม่ง ร้านอยู่ตรงไหนวะมาคนเดียวด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมีแบบที่ แบมอยากได้หรือเปล่าไงแล้วแบมก็ตีนใหญ่นิดนึงหาไซส์ก็ ยากนิดนึงอะ จะสำเร็จหรือเปล่าทุกคน มาดูกัน แทนผิดแผนครับ เพราะว่าอ่าเขาบอกว่าหน้าร้านยังไม่มีแบบนั้น และก็เราไม่รู้ว่าเราซื้ออีกแบบไปแล้วเขาจะใส่ได้ไหม ก็เลยน่าจะไม่เซอร์ไพรส์แหละ ก็เดี๋ยวให้มาลองเองแล้วกัน เพราะว่ามันมีหลายแบบอะไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วแม่งไม่ถูกใจก็ ก็ราคาก็ใช้ได้อยู่นิดนึงครับ นี่แบบอยู่ตรงโน้น อ่ะให้ทายว่าเขาไปไหนมา
ห้องน้ำ
ฮะ
ห้องน้ำ
ไม่ใช่ห้องน้ำ
แล้วไปไหนมา
กูไปลิโดมา
เอาดี
จริง
แล้วมึงให้กูนั่งรออยู่ตรงนี้ตั้งนาน
ให้ตอนแรกคือเขาจะไปซื้อรองเท้าให้ตัวเว้ยแต่ว่า
ไปไม่ถูก
แม่งไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีรองเท้า
ไม่มีรองเท้าอะไร
ไม่มีรองเท้าที่ตัวอยากได้
มั่วตัวไปไม่ถูก
กูไปถูกแล้ว
มั่วมึงแค่เอารูปให้เขาดู เนี่ยแล้วประเด็นก็คือหยุดพูด
อะไร มันร้านเลย
ตอบ
ทำไม
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นกูนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วข้าวกูยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้า ทุกคนดูนะมันทรมานเรามากแค่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีคนดูยัง
ยัง
เอาเหรอ
เดี๋ยวค่อย มาครับทุกคนตอนนี้ก็พามาอีกรอบนึง แล้วก็มีเจ้าตัวมาลองเลย
เฮ้ย ดีใจอ่ะซื้อให้จริงปะเนี่ย
ซื้อให้จริง อุ้ยเฮียตกใจ คือตอนแรกอะภาพที่วาดไว้นะ เดินซื้อเสร็จถือไปถ่ายคลิป แล้วก็กะให้ดิ้นตายกลางสยามอะเมื่อกี้ แม่ง ไม่เป็นเหมือนภาพที่กูคิดไว้เลย ชิบหาย
ทำไมอ่ะ
มันไม่มี <laughs> แล้วก็ไม่กล้าซื้อเว้ย คือเผื่อไปเจอคู่ที่มันสวยกว่านั้นไง ก็เลย ให้มันลองเองดีกว่า จะได้แบบสบายใจฮะ
โอ้ย ตื่นเต้นอะ
เออ กูก็ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นกับรองเท้าเขาเหรอ
ตื่นเต้นกับกูในเสียตังค์อีกแล้ว
<laughs>
อ่า เดี๋ยวไปดูที่ร้านแน่
เอ๊ะ
เหนื่อยเหนื่อย ไปเร็วไปเร็ว อุ๊ย เออไปเร็วไปอีกรอบ ดึง มึงนี่ไม่รู้เรื่อง ลองครับลอง ลองครับ คือ คือถ้าไม่ได้ก็ ไม่มีแล้ว เพราะว่าใหญ่สุดสี่สิบ
ไม่ใส่ใส่สุดสี่สอง
สี่สิบ อันเนี้ยคู่เนี้ย ได้ปะ
พอดีเป๊ะเลย
ได้ปะเป๊ะแน่นะ มี มีขาดมีเหลือปะ
ไม่มี เอ๊ะ เอ๊ะจะสี่เอ็ดก็ได้
มันไม่มี มันถึงสี่สิบคู่เนี้ย
สี่สอง
มึงรู้ได้ไง
อันนี้มีถึงเท่าไหร่คะ
ว่าแล้ว
ก็พอดีแล้ว
พอดีแน่นะ โอเค
จริงปะเนี่ย
จริง Hello กำลังเดินไปครับ โคตรไกลอ่ะบอกเลย
ไกลจริง
เออเดิน
เดินจนปวดขาแล้วเนี่ย
แม่ง เอ้ย
มองอะไรวะ
ไม่รู้มองอะไร คือแบบ ถ้าเสียงรถแม่งดังเกินก็ขออภัยทุกคนตอนนี้เลยนะ
แปลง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 
เออ จริง เอาจริงๆนะ อยู่กรุงเทพมาประมาณปห้า ประมาณเจ็ดปีแล้ว
กรุงเทพหรือปทุม
เออ นั่นแหละ คล้ายกัน ไม่เคยมาตรงนี้เลย คือแม่งแบบ ไม่เคยมาแถวเนี้ย แม่งก็แปลกตาเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราไม่เคยอยู่ในเมือง เราอยู่แต่ชานเมืองครับ รถมันก็ไม่ได้เยอะแบบนี้ใช่ปะ
ใช่อุ้ยนี่เราเดินมาแป๊บเดียวนี่เราถึงแล้วเหรอ
เออ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไวมาก นี่ไงตลาด เจอตลาดแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่โรบินสันบางรักครับ ใช่ปะ
ใช่
ใช่หรือไม่ใช่วะ
ใช่
แล้วคือมันออกทางไหนไม่รู้
นี่ตันแล้วตันแล้ว
อุ้ย อุ้ยช็อต
อุ้ยตายช็อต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 
ไอเชี่ย
ช็อตช็อตช็อต
ไม่ช็อตเฉยครับ สรุปคือเข้าไปก็ไม่มีอะไรเลย
ใช่
มีแต่ของใช้ไอ้เชี่ย แล้วเราก็คิดว่าเราจะไปไอคอนดีกว่า
ไปหาของกินที่ไอคอน
มันก็ไม่เชิงอะไปหา footage ที่ไอคอนต่อครับ ว่าจะมีอะไรให้ถ่ายมั่ง
เออ
แต่ก็น่าจะมีแหละเนาะ เพราะว่าเขาน่าจะจัดฟงจัดไฟอะไรเยอะอยู่
อุ้ยน่าจะสวยอยู่อะไอคอนอะ
ใช่ใช่
ไปเถอะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป อ่า ขึ้นอะไรนะ ชิงช้าสวรรค์
ของเอเชียทีค
ไม่ <laughs> ไม่รู้เรียกอะไรอะแต่กูเรียกงั้นนะ
ตกหลุมตกบ่อไปหมดแล้วกู
<laughs> ไปแล้ว
ไม่ระวังเลย
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปนั่ง บี ที เอส ไป
เดินแล้วกลับเลยนะ
คือตอนเนี้ยถึงไอคอนสยามแล้ว แล้วก็ ค้นพบว่า
กูมาทำไม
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 คือมาแป๊บเดียวก็ต้องไปแล้วอะ
ไม่ก็คือมาในหนังคิดว่าอยากจะไปแต่แบบเฮ้ยกูแบบเฮ้ยจะไปดีป่าวะอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดอยู่นะสักพักแบบรู้ตัวอีกทีแม่งอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีทองแล้ว
เออ อะไรวะ อยู่ๆก็มาครับ งงเหมือนกัน <laughs> แม่งเฮ้ยมืดแล้วด้วยเนี่ยมืดแล้วเนี่ยอ้าวไม่เห็นขอโทษ แม่ง นั่นน่ะสิ แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ จะถ่ายรูปอย่างเดียวเลย ตอนนี้ก็กำลังจะไปท่าเรือ ริมแม่น้ำ ไปดูว่าเป็นไง บอกแล้วไงมาถูก และตอนนี้เราก็เดินกลับมาที่เดิมเอ้ยไม่ใช่ดิกลับมาที่เดิม
มาหาของกิน
เออในที่สุดเราก็เจอครับไปที่นู่นไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เออ
คนมันจะซวยอะเนาะ
มึงเราต้องกินสตรีทฟู้ดด้วย
เออใช่ใช่ อ่ะไข่ปลาหมึกจะกินเหรอ
เอาปะล่ะ
ไม่เอา ไม่อยาก <laughs> ไม่อยากกิน ปั๊บปั๊บปั๊บ กินอะไรดี
ยำหอยเดี๋ยวยำหอย ยำหอย
กินอะไรกินอะไร
หาก่อนหาก่อนหิวข้าว
เออหิวข้าวชิบหาย ไก่ย่างห้าดาวไหม
แน่นอน
<laughs> ไก่ย่างห้าดาวดีกว่าครับ
จริงชอบจริงๆไก่ย่างห้าดาวโคตรอร่อย
มาเน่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 
เฮ้ย
กินนะเอาวะเอาเอาเอา
เอาอันไหน
เอาอะไร
อันนี้
เอาเอา
อันนี้เหรอเอากับอะไร
เอากับอะไรดีวะ
ตั๊กแตนไหม อยากกินตั๊กแตนอ่ะ
เอออยากกินนั่นน่ะอยากกินนั่นน่ะ
อะไรจิ้งหรีด
เออ
เอาอันนี้ค่ะแล้วก็อันนี้
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบจ้ะ เหลือยี่สิบห้า กี่เหลือยี่สิบห้า
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ป่ะป่ะป่ะ อร่อยไหม
Number one กินแล้วรีบปิด
อะไรนะ
กินแล้วรีบปิด
เออ กินแล้วรีบปิดนะครับ ตอนนี้ก็รอกาแฟอยู่
มันกรุบกรุบกรุบกรอบ
เฮ้ย ถึงแล้วเอเชียทีคเนี่ยถึงแล้ว
โอ้ยมันปีอะไรวะเนี่ย
เออไม่ปีอะไรของกูเนี่ยไอสัตว์เอ้ยถึงแล้ว ว่าไงครับ
ทุกคนเราขอยอมแพ้
เออ
เขาปิดรับแล้วเขารับแค่หมื่นห้าพันคนซึ่ง เราคือส่วนเกิน
เออเราคือส่วนเกินครับ
ด้วยนะเรามาถึงแล้วทุกคน
เนี่ยหน้าหน้าเลยอยู่ข้างหน้าเลย
แต่กูไม่ได้เข้าไปไง
ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้วอะ
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งแต่ว่า
อุตส่าห์จะมาดูพลุเนี่ย
เออกะจะมาดูพูซะหน่อย
เนี่ยเอเชียที่ที่
อยู่แค่เอื้อมแต่ก็ขึ้นไปไม่ได้
แค่เพียงเอื้อมมือแต่มันอยู่แสนไกล
ไอ้เหี้ยเอ้ยไหนชิงช้าอยู่ไหนวะ
ทำไงดีวะเขาเขาเขาไม่เปิด
นี่ชิงช้าอยู่โน่นนะ
ชิงช้าอยู่นู่นนะ
เอ๊ะอยู่ตรงโน้นนะครับ
ตรงนู้นนะคะแต่ขึ้นไม่ได้นะ
ขึ้นไม่ได้ <laughs> เข้าไม่ได้
เอ้ยหอยดอง
เอาไงดีครับ
ทำไงดีครับแล้ว
อ๋อหลบหน่อย
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
โอ้หลบหน่อย
กูมาเผื่อไว้ คือคนคนก็รอเยอะนะเว้ยแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะเปิดให้เข้าอีกหรือเปล่า
ไม่น่าเปิดแล้วแหละ
เพราะมัน
เพราะว่ามันเหลืออีกเวลาอีกนิดเดียว
อีกชั่วโมงแบบไม่กี่ชั่วโมงแล้วอะ
เออเดี๋ยวเราก็น่า
เออ
จะต้องกลับ
กลับ ก็ก็เออนั่นแหละก็คงจะต้องกลับ
เพราะว่าทำอะไร
คืออยากดูพลุเข้าใจไหม
ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ
แถลงการณ์จากช่อง BabyBam Channel คืออย่างแรกเลยนะทุกคนวันเนี้ยคือฟิกอะจะเซอร์ไพรส์เราโดยการที่จะซื้อรองเท้าอะมาให้เราคือคู่ที่เราอยากได้แหละแต่ประเด็นก็คือฟิกไปซื้อแล้วมันไม่มีไงมันไม่มีคู่ที่เราอยากได้ก็เลยล้มเลิกอันนั้นไปแบบว่าจะเซอร์ไพรส์แต่ก็ไม่ได้แล้วอืมส่วนอย่างที่สองนะมันยังไม่หมดแค่นั้นความซวยของวันนี้มันมีเยอะมากก็คือเราอะอ่าไปไอคอนสยามแล้วก็จะกลับ จากอ่าไอคอนสยามนั่นแหละแล้วก็นั่ง บี ที เอส นั่ง บี ที เอส แล้วประเด็นคือแบบ ไม่รู้ว่าเหม่อหรืออะไรนั่งเลยสถานีไปแล้วแทนที่จะได้ลงสะพานไอ้อะไรนะ บี ที เอส สะพานตากสินแต่ก็คือเลยนั่นแหละก็เลยได้นั่งย้อนกลับมา ส่วนอย่างที่สามนะ เป็นความสวยที่แบบสวยสวย เราตั้งใจมาเอเชียทีคเราตั้งใจมาเขาดาวที่นี่ แต่ พอเราไปนั้น เขานั้นจำกัดคนแล้ว เขาไม่ให้เข้าเลย แบบว่ามีคนแบบยืนแบบอยู่หน้าเอเชียทีคเยอะมาก ไปแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาจำกัดคนแค่นี้เท่านี้เท่านี้นะ เราไปก็นั่นแหละ goodbye อย่างเดียว go home นั่นแหละ และนี่ก็เป็นความสวยของเรานะคะทุกคน ก็หวังว่าเรานั้นจะไม่เจอเหตุการณ์นี้อีกในปีหน้า และสุดท้ายนี้เราก็ขอสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ดูทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกยอดซับและทุกยอดวิวของปีนี้ แต่เรื่องด้วยปีที่ผ่านมานะคะ เราไม่สามารถถ่ายหรือทำ YouTube ได้อย่างต่อเนื่องเลย เพราะว่าเรานั้นไม่ว่างเลยนะคะ จะออกไปข้างนอก เราก็ มีโควิดอีก แหม จะไปเรียนก็ไม่สามารถถ่ายได้อีกนะคะ เพราะเราก็ติดเรียนเหมือนกัน และปีนี้เราจะกลับมาจะทำ YouTube แม่งทุกวันเลย ให้ดูจนตาแหกไปเลย เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป สวัสดีค่ะ